ค่ะ เอาไปเลยสองตัวตรงๆสำหรับรอบ สิบหก ตุลา คำนวณง่ายๆ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วลองคิดตามดูนะคะ จากการคำนวณใช้ผลสามตัวบนและสองตัวล่างของรอบที่แล้ว หกหกห้า เอามาคูณ สองตัวล่าง เก้าห้า ค่ะ จากนั้นหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะได้ออกมาก็คือ สี่หนึ่งสองหกเจ็ด นะคะ เลขในผลลัพธ์มีห้าตัว สี่หนึ่งสองหกเจ็ด เราตั้ง สี่หนึ่งสอง สี่สองหนึ่งหกเจ็ด ขึ้นมาค่ะ จากนั้นทำการบวก สี่บวกสอง สองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหก และหกบวกเจ็ด ได้สิบสาม เอาหลักเดียว เอาหลักหน่วยนะคะ จากนั้นทำการบวกไปเรื่อยๆ หกบวกสาม สามบวกเจ็ด เอาหลักหน่วยค่ะ และเจ็ดบวกสาม เอาหลักหน่วยค่ะ จากนั้นทำการบวก เก้าบวกศูนย์ ได้เก้า ศูนย์บวกศูนย์ ได้ศูนย์ และเก้าบวกศูนย์ ได้เก้า เพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆว่ารอบวันที่ สิบหก ตุลามาแน่ๆคือเก้าค่ะ เก้าอะไร